ศัพท์ Archicad ตัวต่อมาที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือ Floor Plan Display ซึ่งทุกๆวัตถุ สาม ดี ก็จะมีตรงส่วนนี้ให้ตั้งค่าทุกอัน เราก็มาดูกันก่อนว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะ เริ่มต้นจากเสาก่อน การตั้งค่า Floor Plan Display ของเสาเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะ ในหัวข้อ Floor Plan and Section เราก็คลิกตรงนี้ลงมานะ เราก็จะเห็นหัวข้อ Floor Plan Display และก็จะมีหัวข้อย่อยให้ตั้งค่าอีก สาม ตัว ในส่วนของคานก็เช่นเดียวกัน อยู่ที่หัวข้อใหญ่ Floor Plan and Section ตรงนี้เราก็กดมา และในหัวข้อ Floor Plan Display เนี่ยก็จะมีให้ตั้งค่าอีก สี่ หัวข้อย่อยตรงตำแหน่งนี้นะ พื้น slab ก็เช่นเดียวกันจะอยู่ที่หัวข้อใหญ่แถบเครื่องมือตรงบริเวณนี้ชื่อว่า Floor Plan Section เราคลิกออกมาก็จะมีให้ตั้งค่า Floor Plan Display แล้วก็จะมีให้ตั้งค่าหัวข้อย่อยอีกเพียงหนึ่งอันก็คือตัวนี้นะสำหรับหลังคาแล้วก็ผนังรวมทั้งวัตถุ Object ก็จะมีการตั้งค่า Floor Plan Display อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันก็คือตรงนี้เช่นเดียวกัน และเราก็ลองไปดูนะว่ามันมีให้ตั้งค่าหัวข้อย่อยอะไรอีกบ้าง และเราก็ไปดูนะว่ามีให้ตั้งค่าหัวข้อย่อยอะไรอีกบ้าง ทีนี้สำหรับบันไดก็มีให้ตั้งค่า Floor Plan Display เช่นเดียวกัน แต่ที่ผมข้ามไปก็เนื่องจากว่ามันอยู่ไกลหน่อยนะครับ ก็เลือกบันไดเอาเมาส์มาวางตรงนี้แล้วหมุนลูกกลิ้งเมาส์กลาง นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ มันจะชื่อหัวข้อ Layout ขีด Floor Plan Display ซึ่งจะอยู่ไกลหน่อยเนาะ เมื่อกดมาก็จะมีให้เราตั้งค่าแหละ แต่ทีนี้แทนที่เราจะเลื่อนมาไกลๆเนี่ย ผมแนะนำวิธีนี้นะ หลังจากเลือกบันไดแล้วกด shortcut Control T เข้าไปการตั้งค่าด้านใน การตั้งค่า Floor Plan Display เนี่ยก็จะอยู่ตรงหัวข้อใหญ่หัวข้อที่ สาม ตรงนี้นะ ก็ลองคลิกดู ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้มาแล้วแหละในตอนตั้งค่าบันได ทีนี้การตั้งค่า Floor Plan Display นอกจากเลือกการตั้งค่าที่แถบเครื่องมือด้านบนตรงนี้แล้ว ทั้งเสา คาน พื้นทุกอย่างอยู่แถบเครื่องมือตรงนี้หมดแล้วนะ เรายังสามารถตั้งค่าที่ด้านในของวัตถุแต่ละตัวได้อีก ก็ลองเข้าไปที่การตั้งค่าด้านในนะครับ มันก็จะมีหัวข้อ Floor Plan and Section แล้วก็หัวข้อ Floor Plan Display ให้เราตั้งค่าเช่นเดียวกัน มาดูในหัวข้อวัตถุคานดูบ้าง ก็จะมีหัวข้อ Floor Plan Display ให้ตั้งค่าในหัวข้อหลัก Floor Plan Section มันคืออันเดียวกันกับแถบเครื่องมือด้านบนเลยนะสำหรับวัตถุชนิดอื่นทั้งหลังคาและก็ผนังรวมทั้ง Object เนี่ยก็มีการตั้งค่า Floor Plan Display ที่การตั้งค่าด้านในเช่นเดียวกันกับที่ให้ดูตะกี้นี้นะครับ ก็จะมี Floor Plan and Section และหัวข้อย่อย Floor Plan Display ให้เราตั้งค่าเนอะก็จะมีข้อสังเกตอีกอย่างก็คือการตั้งค่า Floor Plan Display จะมีหัวข้อย่อยให้ตั้งค่า ซึ่งในวัตถุแต่ละประเภทนั้นก็จะมีค่าให้ตั้งค่าที่แตกต่างกันอีก ยกตัวอย่างเช่นเสาก็จะมีให้ตั้งค่าอยู่ สาม หัวข้อย่อย Show on Story Floor Plan Display Show Projection คานก็จะมี Show on Story Floor Plan Display Projection Mode Show Projection พื้น slab ก็จะมี Show on Story ให้ตั้งค่าอย่างเดียว หรือในผนังเนี้ยก็จะมีให้ตั้งค่า Show on Story Floor Plan Display Show Projection ซึ่งผมก็จะอธิบายเฉพาะที่เราได้ใช้งานจริงๆนะครับ มันมีไม่กี่อย่างหรอก ส่วนอันที่ผมไม่ได้อธิบายในวิดีโอนี้นั้นก็ต้องบอกว่าในแง่การใช้งานจริงของผมนั้น ผมไม่ได้ตั้งค่ามันเลยนะ ในการตั้งค่าในส่วนของ Floor Plan Display ผมจะเน้นย้ำแค่ สอง หัวข้อย่อยก็คือ Show on Story กับ Floor Plan Display ส่วนอันอื่นๆนั้นในแง่การใช้งานจริง ผมต้องบอกว่าผมแทบจะไม่แตะต้องเลยด้วยซ้ำเนื่องจากว่าโปรแกรมมันตั้งมาดีอยู่แล้วนะ ผมก็จะเริ่มต้นจากหัวข้อ Show on Story ก่อน และเป็นวัตถุของเสานะ สมมติ Show on Story ของเสาบางครั้งมันถูกตั้งค่าเป็น All Relevant Story ความหมายของมันก็คือ มันเกี่ยวข้องกับชั้นไหนบ้างมันก็จะโชว์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเสาตอนนี้อยู่ชั้นที่หนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติผมเปิดไปชั้นที่ สอง มันก็จะไม่โชว์นะครับ แต่ถ้าสมมติผมตั้งค่าให้เสาสูงขึ้นมาจากพื้นชั้นที่ สอง เป็นระยะ สาม เมตร แล้วดูผลลัพธ์ที่ได้ ผมเปิดมาที่ระดับพื้นชั้นที่ สอง มันก็จะโชว์ให้เห็นครับ ขณะที่ถ้าผมไประดับฐานราก มันก็จะไม่โชว์นะ แต่ถ้าสมมติผมตั้งค่าความสูงของเสาต่ำลงจากระดับพื้นชั้นที่ หนึ่ง เป็นระยะ สาม เมตร ผมตั้งค่าลบสามไปที่ระดับฐานรากใหม่นะ มันก็จะโชว์เสาครับ สาเหตุมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมเปิดรูปตัด S ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ เสาต้นนี้แต่เดิมมันเป็นลักษณะนี้นะครับ สมมุติผมกำหนดหัวท้ายเป็นศูนย์แบบนี้ก่อนนะ คือมันก็จะโชว์แต่เฉพาะในระดับพื้นชั้นที่หนึ่งนะครับ แต่ในส่วนของระดับพื้นชั้นที่สองเนี่ย เนื่องจากความสูงมันไม่ถึงระยะแนวตัดนะ มันเลยไม่โชว์ แต่พอผมตั้งค่าให้สูงขึ้นมาจากระดับพื้นชั้นที่สอง สาม เมตรเนี่ย มันก็จะเห็นนั่นเอง ขณะเดียวกันเสาในระดับฐานราก ขณะเดียวกันเสาในแปลนชั้นฐานล่างมันไม่โผล่เนื่องจากว่าเสาต้นนี้มันยาวไม่ถึงระดับชั้นฐานรากนั่นนั่นเอง ถ้าผมตั้งค่าให้มันยาวถึงระดับชั้นฐานราก เช่นผมตั้งค่าลบสามเมตร เสาต้นนี้ก็จะยาวถึงระดับฐานรากด้วย จึงเป็นที่มาว่าทำไมพอเราตั้งค่า Show on Story เป็น All Relevant Story แล้วมันจึงโชว์ในระดับฐานรากและในแปลนชั้นที่สอง ผมกลับมาที่แปลนชั้นที่ หนึ่ง ใหม่นะ ถ้าสมมติผมตั้งค่าเป็น Home and One Story Up อย่างเงี้ย มันก็คือจะโชว์ที่ชั้น Home Story กับชั้นถัดไปอีกชั้นหนึ่งนะ เรามาดูชั้นที่ สอง กัน ก็จะมีเสาโผล่ในแปลนชั้นที่ สอง ขณะเดียวกันถ้ามาระดับชั้นที่ต่ำกว่า เช่นระดับอ้างอิง หรือระดับฐานล่างเงี้ย ก็จะไม่มีเสาโผล่นะ ผมตั้งค่าใหม่อีกครั้งเป็น Home and One Story Down ก็คือคราวนี้จะโชว์แต่ชั้น Home Story กับชั้นที่อยู่ลงมาด้านล่างอีกหนึ่งชั้นนะ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมเปิดแปลนระดับอ้างอิงเนี้ย ก็จะยังมีเสาอยู่นะ แต่ถ้าเปิดมาที่แปลนชั้นต่ำกว่านั้นคือแปลนระดับฐานล่างเนี่ยก็จะไม่มีเสาโผล่นะ และเช่นเดียวกันถ้าสมมุติผมเปิดไปที่แปลนพื้นชั้นที่ สอง ก็จะไม่มีเสาโผล่เช่นเดียวกัน และถ้าเป็น Home and One Story Up and Down เนี่ยมันก็จะเป็นการผสมกันระหว่าง สอง อันนี้นะ ก็คือโชว์ในชั้น Home Story กับสูงขึ้นไป หนึ่ง ชั้น และต่ำลงมาอีก หนึ่ง ชั้น One Story Up กับ One Story Down ก็ตรงตัวตามชื่อเลยนะ โชว์เฉพาะในชั้นที่สูงกว่ากับชั้นที่ต่ำกว่า ผมสาธิตให้ดูอีกครั้งละกัน เลือก One Story Up มันก็จะขึ้นแจ้งแบบนี้นะ ที่เราตั้งค่าเป็นแบบนี้นั้น มันจะไม่โชว์ในแปลนพื้นชั้นที่ หนึ่ง เนื่องจากเราตั้งค่าให้เป็น One Story Up เรากด Continue เพื่อดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับ ที่แปลนพื้นชั้นที่ หนึ่ง ก็ไม่โชว์แล้ว เราลองไปดูที่ระดับอ้างอิงซึ่งต่ำลงมา หนึ่ง ชั้นดูบ้าง มันก็จะไม่โชว์เช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันเราลองไปดูที่แปลนพื้นชั้นที่ สอง บ้าง ตอนนี้มันก็จะโชว์นะ เนื่องจากว่าเราตั้งค่าให้มันโชว์ใน One Story Up ก็คือสูงกว่าขึ้นมา หนึ่ง ชั้นนะ หรือ One Story Down เราก็กด Continue ตรงนี้ต่อ มันก็แค่แจ้งเตือนแหละว่ามันจะหายไป มันจะไม่โชว์ในแปลนชั้นที่ สอง รวมทั้งแปลนชั้นที่ หนึ่ง แต่มันจะโชว์ในแปลนชั้นระดับอ้างอิง ก็คือต่ำลงมา หนึ่ง ชั้น เห็นไหมครับ มันโชว์แบบนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึงนะครับ ก็คือ All Story ก็คือให้มันโชว์ในทุกๆชั้นเลย ตอนนี้ผมก็เลือกเป็น All Story แล้วเราลองมาดูผลลัพธ์กันบ้างนะ ผมเริ่มต้นจากมาดูที่แปลนฐานรากบ้าง นี่ครับ ก็จะมีเสาโผล่ระดับอ้างอิงก็มีโผล่ระดับพื้นชั้นที่ สอง ก็โผล่แปลนชั้นที่ สาม ก็โผล่และสุดท้ายก็ระดับคานหลังคาก็ยังโผล่อีกเช่นเดียวกัน มันก็คือเป็นการกำหนดให้เสาโชว์ในทุกๆชั้นนั้นนั่นเอง ซึ่งในแง่การใช้งานจริงการตั้งค่า Show on Story ของเสานั้น ผมต้องบอกว่าผมตั้งค่าเป็น Home Story Only เท่านั้นเลย คือให้มันโชว์แต่ชั้นที่เราสร้างเท่านั้นนะครับ ในส่วนชั้นอื่นๆ เช่นต่ำลงมา หนึ่ง ชั้น หรือสูงขึ้นมา หนึ่ง ชั้น หรือต่ำลงมาหลายชั้น หรือสูงขึ้นมาหลายชั้นเงี้ย ก็จะไม่โชว์ ให้โชว์แต่เฉพาะในแปลนชั้นที่เราได้สร้างเสาต้นนี้ขึ้นมาเท่านั้น อันนี้เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จที่ผมใช้ประจำเลย และในแง่การใช้งานจริง ผมยังไม่เคยตั้งค่าให้มันโชว์ที่ชั้นบนหรือชั้นล่างลงมาเลยนะ อันนี้ก็คือ Show on Story ของเสานะ ทีนี้ก็ลองมาดู Show on Story ของ Object Type ชนิดอื่นบ้างนะ ขอเริ่มต้นจากคานก่อน ลักษณะการโชว์เนี่ยก็จะคล้ายๆเสานะ ผมก็จะรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ลอง One Story Up ดู ก็จะเป็นการให้โชว์ในชั้นถัดไป วัตถุคานก็จะไม่โผล่ในชั้น Home Story หรือชั้นที่เราได้สร้างโมเดลนะ แต่จะไปโผล่ในชั้นที่อยู่เหนือขึ้นถัดไปก็คือชั้นที่ สอง เป็นลักษณะนี้ หรือถ้าเราเลือก One Story Down เงี้ย มันก็จะไปโผล่ในชั้นที่ต่ำกว่าระดับ Home Story หรือชั้นที่เราสร้างก็คืออยู่ในระดับชั้นอ้างอิงนะ นี่ครับ จะไปโผล่ในระดับชั้นอ้างอิงแทน ในส่วนชั้นที่ หนึ่ง ที่เป็นชั้น Home Story ที่เราสร้างเนี่ยไอคานตัวนี้ก็จะไม่โผล่นะ ฉะนั้นถ้าเราอยากให้โผล่ในชั้นที่เราได้สร้างโมเดลนะ เราต้องตั้งค่าให้เป็น Home Story ด้วยนะ ก็เลือกเป็น Home Story Only หรืออันไหนก็ได้ในนี้ที่มีคำว่า Home นะ และถ้าเราเลือกเป็น All Story เนี่ย ก็จะเหมือนกับเสานะครับ มันจะโผล่ในทุกๆชั้นเลย ลองไปดูแปลนฐานรากบ้าง ก็จะมีคานตัวนี้โผล่ขึ้นมา ระดับพื้นชั้นที่ สาม ก็จะมีแปลนตัวนี้โผล่ขึ้นมา ระดับคานหลังคาก็เช่นเดียวกัน แต่ในแง่การใช้งานเนี่ยปกติทั่วไปผมจะให้โชว์เฉพาะ Home Story Only เท่านั้นนะ ก็คือให้โชว์เฉพาะชั้นที่เราได้สร้างคาน มาดูพื้น slab กันบ้าง ก็จะคล้ายๆกับทั้งเสาและคานนะ สับมันก็จะคล้ายๆกันแหละ แต่มันจะมีพิเศษต่างออกไปก็คือตรงนี้ครับ สามารถปรับแบบ custom ได้ เราสามารถปรับให้พื้น slab ของเราเนี่ยโชว์ในชั้นไหนได้บ้าง โดยถ้าคลิกตรงนี้ก็จะเป็นการให้โชว์ทุกๆชั้นที่อยู่เหนือขึ้นไป ขณะที่ถ้าติ๊กตรงนี้เนี่ยจะให้โชว์ในทุกๆชั้นที่อยู่ด้านล่าง ตรง Home Story เนี่ยก็ตรงตัวเลยนะครับว่าจะให้โชว์ในชั้นที่เราได้สร้างมันหรือไม่หรือชั้น Home Story นั่นเอง เราลองดูในแปลนชั้นที่สูงขึ้นไปในหลาย ๆ ชั้นเลยละกัน เอาที่ระดับคานหลังคา ก็จะมีพื้นตัวนี้โผล่ขึ้นมา รวมทั้งถ้าผมไปที่แปลนฐานรากเลยนะ ก็จะมีพื้น slab โผล่ขึ้นมาเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้มันไม่มีลาย fill โผล่เราสามารถปรับได้อีกนะครับ ก็มาที่ Show on Story แหละ แล้วเลือก Edit Custom ตรงหัวข้อด้านข้างกันนะ มันจะเป็นการกำหนดว่าเราจะให้โชว์ลาย fill ในชั้นไหนหรือไม่ ผมก็เลือก All Story Up กับ All Story Down อย่างนี้เลย แล้วก็กดโอเคดูนะ นี่ครับ ในแปลนฐานรากก็จะมีพื้นแล้วก็ลาย fill โผล่ขึ้นมาแล้ว เราลองไปดูที่แปลนระดับคานหลังคานะ ก็เช่นเดียวกันมีลาย fill พื้นโผล่ขึ้นมา ในแปลนพื้นชั้นที่ สอง ก็เช่นเดียวกัน จะเป็นในลักษณะนี้ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ Home Story นะ เรามาลองดูที่การปรับแบบ custom ใหม่ สมมติตรงช่องนี้เนี่ยมันคือจะเป็นการให้เราปรับได้ว่าเราจะให้เห็นขึ้นไปชั้นบนอีกกี่ชั้นนะ เช่นผมปรับตรงนี้ให้เห็นขึ้นไปชั้นบนอีก สอง ชั้น เห็นลงไปชั้นล่างอีก หนึ่ง ชั้น ลักษณะนี้นะ กดโอเคดู ผมไปที่ระดับอ้างอิง คือต่ำจากระดับ home มา หนึ่ง ชั้นนะ เราก็จะยังเห็นพื้น slab ตัวนี้อยู่ ขณะที่ถ้าสมมุติเราไปแปลนฐานราก คือต่ำลงมาอีก สอง ชั้นนะ มันก็จะไม่โผล่นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติผมไปแปลนชั้นที่ สอง ดู มันยังโผล่อยู่ ผมไปแปลนชั้นที่ สาม มันก็ยังโผล่อยู่เหมือนกัน เนื่องจากผมกำหนดว่าให้พื้นตัวนี้นั้นโผล่ขึ้นไปด้านบนอีก สอง ชั้น เรามาลองทดสอบดูว่าที่แปลนระดับคานหลังคาเนี่ยมันจะยังโผล่ไหมนะ ปรากฏว่าไม่โผล่นะครับ เนื่องจากเราตั้งค่าให้โชว์ขึ้นไปด้านบนแค่ สอง ชั้น ทีนี้ผมก็ลองปรับตรงนี้ให้โชว์ไปด้านล่างอีก สอง ชั้นดูนะ ทีนี้เรามาลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะ สมมุติผมปรับตรงนี้เป็นเลข สอง ความหมายมันก็คือให้โชว์ไปด้านล่างอีก สอง ชั้นนะ รวมทั้งตรงนี้ด้วย ผมปรับเป็นเลข สอง เช่นเดียวกัน คือให้ line fill พื้นเนี่ยโผล่ไปที่ชั้นด้านล่างอีก สอง ชั้น เช่นเดียวกัน คราวนี้เราก็ไปที่แปลนฐานรากกันอีกครั้ง เห็นไหมครับ ตอนนี้พื้นของเราเนี่ยมันก็โผล่ไปที่แปลนฐานรากแล้วนะ จากตอนแรกยังไม่โผล่ รวมทั้ง line fill ก็โผล่มาด้วย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการเซต Show on Story นะ แต่โดยทั่วๆไปผมจะเลือกแค่นี้แหละ ผม Story Only ในแง่การใช้งานจริง ส่วนอันอื่นๆที่เหลือเนี่ยผมก็อยากจะให้ไปลอง test ทดสอบดูนะ มันก็จะหลักการคล้ายๆกันอย่างนี้แหละ ทีนี้ก็มาที่การตั้งค่าอีกตัวก็คือ Floor Plan Display ซึ่งมันก็จะมีให้เลือกอีกหลายรูปแบบด้วยกัน ผมก็จะรีวิวเฉพาะตัวที่ผมใช้ประจำก็แล้วกัน โดยทั่วๆไปผมก็จะใช้ Project แหละ แล้วก็จะมีอีก สอง ตัวที่อาจจะได้ใช้นะ ก็คือ Outline Only เราก็มาลองดูว่าเป็นยังไงนะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือออกมาเป็นในลักษณะนี้นะ ทีนี้ถ้าเราอยากปรับแต่งตั้งค่าเป็นอย่างอื่นเนี่ย ก็สมมติเส้นขอบเนี่ยเราอยากเอาเป็นสีอื่นเราก็เลือกตรงนี้นะ สมมุติเลือกเป็นสีเขียว ขอปิด cover fill เพื่อดูผลลัพธ์ก่อนนะ นี่ครับ เส้นขอบเสาก็จะกลายเป็นสีเขียวแล้ว และถ้าผมเปิด cover fill เนี่ยก็จะออกมาในลักษณะนี้นะ ทีนี้ถ้าพื้นหลัง cover fill ผมไม่ต้องการสีขาว ต้องการเป็นสีส้ม ผมก็คลิกตรงนี้เลยนะ cover fill background และเลือกเป็นสีส้ม การปรับแต่งจะเป็นไปในลักษณะนี้ และอีกตัวก็คือ overhead all นะ มันก็จะโชว์ออกมาเป็นลักษณะนี้นะ และถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีเส้นขอบเนี่ย ก็ให้เลือกเสาเช่นเดิมแล้วเปลี่ยนตรงนี้นะครับ หัวข้อ outline จะมีหัวข้อ overhead line paint เนี่ย เราก็เปลี่ยนสีเส้นขอบไป เช่น เปลี่ยนเป็นสีเหลือง นี่ครับ ก็จะได้เส้นขอบเป็นสีเหลืองแล้วนะ แล้วเรายังสามารถเปลี่ยน line type ได้อีกนะ โดยมาเลือกที่หัวข้อ overhead line นะ ผมเลือกเป็น dense dot ดูก็แล้วกัน line type ก็จะเปลี่ยนไปสำหรับการตั้งค่า floor plan display เนี่ย โดยทั่วๆไปผมจะตั้งค่าเป็น project นะครับ ทีเดียวจบเลย สำหรับการตั้งค่า floor plan display ใน object type อื่นๆ เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับที่เห็นตะกี้แหละ ก็ลองไปลองทดสอบดูนะ ผมก็จะแนะนำตัวที่น่าสนใจหน่อยละกัน ในส่วนของผนังเนี่ยก็จะคล้ายๆของเสาเลย สมมุติผมเลือกเป็น outline only นะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการเลือกเป็น outline only ก็จะแสดงผลออกมาแบบนี้แหละ และถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีเส้นขอบใหม่เป็นสีเหลืองเป็นต้นนะ เลือกที่ outline เลือกเป็นสีเหลือง เส้นขอบก็เป็นสีเหลืองละซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยผนังการแสดงผล floor plan display ผมจะเลือกเป็น project แหละ ทีนี้ก็ลองมาดูที่หน้าต่างดูบ้าง ทั้งประตูและก็หน้าต่างเนี่ยเราสามารถตั้งค่า floor plan display ได้เช่นเดียวกันนะ โดยหน้าต่างบานนี้ปัจจุบันการตั้งค่า floor plan display เป็นในรูปแบบ project ผมขอเปิดรูปตัดตัวนี้ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นรูปด้านนะ หน้าต่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือหน้าต่างที่เราดูกันในแปลนตะกี้นี้นี่แหละ เรามาลองดูที่ floor plan cut plane กันก่อน Floor Plan Cut Plane ถูกตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดหก เมตร ความหมายมันก็คือสมมุติผมลากเส้น guideline สูงจากระดับพื้นชั้นที่หนึ่ง หนึ่งจุดหก เมตรนะ แนวตัดจะถูกตัดจากแนวนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งมันก็ตัดผ่านหน้าต่าง เราจึงเห็นหน้าต่างนะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติผมกำหนด Floor Plan Cut Plane ใหม่เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ความหมายของมันก็คือแนวตัดจะถูกตัดสูงจากระดับพื้นชั้นที่หนึ่งมา หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ก็คือระดับตรงนี้นะ แล้วถ้าผมกำหนดระดับติดตั้งของหน้าต่างบานนี้ใหม่ ให้สูงขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เมตร ถ้าปัจจุบันหน้าต่างเป็นในลักษณะนี้ เวลาเรากลับไปดูในแปลน เราจะไม่เห็นบานหน้าต่างแล้วนะ ลองทดสอบกลับไปที่แปลนดูกด เอฟ สอง นี่คือผลลัพธ์ที่ได้การแสดงผลในแปลนเนี้ย บานหน้าต่างบานตะกี้นี้มันก็จะไม่โผล่ให้เห็นในแปลนแล้ว ถ้าสมมติเป็นกรณีนี้แล้วเรายังต้องการให้แสดงหน้าต่างในแปลนอยู่ เราต้องเลือกตั้งค่า Floor Plan Display ใหม่นะ ให้เป็นรูปแบบ Symbolic คราวนี้มาดูผลลัพธ์ในแปลนอีกครั้ง ตอนนี้ผลลัพธ์ที่ได้ในแปลนก็คือมันก็จะแสดงบานหน้าต่างแล้วนะ แม้หน้าต่างบานนี้จะถูกติดตั้งอยู่สูงเหนือแนวตัดก็ตาม ทีนี้ถ้าเราต้องการให้การแสดงผลหน้าต่างมันมีdetail รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมาตั้งค่าที่หน้าต่างนะ เลือกหน้าต่างแล้วกดไปที่การตั้งค่าด้านใน หรือ shortcut Control T เริ่มแรกเราก็ให้มาตั้งค่าที่หัวข้อ Windows Setting and Opening ตัวเลือกที่ สาม ก่อนนะและเลือก สอง ดี Detail Level เนี่ยเป็นต่อ ห้าสิบ เลย มันจะแสดงที่ความละเอียดสูงสุด แล้วให้มาที่หัวข้อ Opening Type and Angle ตอนนี้มันยังกำหนดให้การแสดงผลในแปลนเป็นศูนย์องศา ถ้าเราต้องการให้แสดงแนวเปิด เก้าสิบ องศาเนี่ย แล้วก็พิมพ์เลข เก้าสิบ องศา ดูตรง Preview ตรงนี้ก็จะแสดงผลเรียบร้อยแล้วนะ และถ้าต้องการให้เส้นแนวเปิดเนี่ยเป็นสีเทาและเป็น line type เป็นเส้นประเงี้ย เราก็มาที่หน้าถัดมาตรงนี้นะ คลิกที่ลูกศร กดตรงนี้เลยนะครับ เริ่มจากเลือก line type ก่อนนะ ก็เลือก dot dash แล้วก็เลือกสีตรงนี้เทากดโอเคได้เลย นี่ครับ การแสดงผลมันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นแล้วนะ รวมทั้งมีแนวเปิดให้เราเห็นด้วย ทีนี้มันก็จะมีตัวที่น่าสนใจก็คือหลังคานะครับ หลังคาปกติเนี่ยเราก็จะเลือกให้โชว์ในรูปแบบ outline นะครับ ก็คือให้โชว์หลังคาเต็มๆ ไม่เกี่ยวข้องกับแนวตัดใน Floor Plan Display อะไรเลย ก็เลือก outline only การแสดงผลก็จะเป็นแบบนี้ และในกรณีที่เราต้องการให้หลังคาโชว์ในแปลนชั้นล่าง แต่เป็นเส้นประอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีวิธีการตั้งค่าอยู่ ก็ลองมาดูระดับชั้นที่ต่ำกว่านะ ปัจจุบันนี้มันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าก็คือแบบนี้นะ เลือกที่หลังคา เราต้องมาที่ Show on Story ก่อน บางครั้งเนี่ยมันถูกเลือกเป็น All Relevant Story เนี่ย ให้มาคลิกที่ Custom นะ หัวข้อ Show Outline เนี่ยก็ให้เลือกโชว์ลงมาด้านล่างเพียงหนึ่งชั้น ก็คือคลิกตรงนี้แล้วกำหนดค่าเป็นเลขหนึ่ง ส่วนตรงหัวข้อ Show Fill On เนี่ยก็คลิกเลือกให้เป็น None ทั้งสองส่วนเลยนะ ทั้งส่วน above และส่วน below เนี่ยกดโอเคได้เลย คราวนี้ก็ลองมาดูผลลัพธ์ในแปลนชั้นล่างลงมานะ ก็คือระดับอ้างอิง มันก็จะโชว์แนวหลังคาโดยไม่มีลาย fill หลังคานะ และทีนี้เส้นขอบหลังคาทั้งหลายเนี่ย ผมต้องการให้โชว์เป็นเส้นประ ก็ทำแบบนี้เลือกหลังคาเลย กดตรงนี้แล้วตั้งค่าในหัวข้อ outline ตรงนี้นะ คลิกที่เส้นตรงนี้ แล้วเลือกเป็นเส้นประตามที่เราต้องการ เช่น hidden line การแสดงผลก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้แล้วนะ คือโชว์แนวหลังคา และแนวหลังคาก็จะเป็นเส้นประ อันนี้ก็คือการตั้งค่า floor plan display ของหลังคานะ เผื่อใครต้องการให้หลังคาโชว์หลังคาเต็มๆในชั้นนั้น และในชั้นถัดมาด้านล่างเนี่ยก็โชว์แนวหลังคา โดยมีลักษณะเป็นเส้นประ ก็ให้ตั้งค่าแบบนี้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการตั้งค่า floor plan display และอาจจะมีในบางวัตถุในบาง type ในบางชนิดที่ผมอาจไม่ได้แสดงให้เห็น ไม่ว่า Object ที่ถูกสร้างจาก Shell จาก Railing จาก Skylight Curtain Wall Morph หรืออื่นๆอีกเนี่ย หลักการในการตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันก็ใช้หลักการเดียวกันนี้แหละครับ ซึ่งมันอาจจะมีการตั้งค่าอีกเยอะแยะนะ แต่ที่ผมตั้งค่าเพื่อใช้งานจริง ก็มีเพียงเท่าที่แสดงให้ดูเท่านั้นแหละครับ ถ้าอันไหนที่ผมยังไม่ได้ทำให้ดูก็อยากให้ไปทดสอบดูแหละครับ อันนี้ที่ผมทำให้ดูนั้นก็คือสิ่งที่ผมใช้ในการทำงานจริง ๆ เท่านั้นเลย มันก็มีไม่เยอะมากครับ